สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำยาหอมทิพโอสถ ตอนนี้เรามีให้เลือกสองขนาดนะคะ เป็นขนาด สิบห้า กรัม และขนาด ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ยาหอมทิพโอสถของแก้วมณีสมุนไพรอัดแน่นไปด้วยกว่า หกสิบห้า สมุนไพรแก้กองลม ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงธาตุ ช่วยลดอาการมึนงง นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คลื่นไส้ มือและเท้าเย็น ลูกค้าลองแล้วบอกต่อกันเลยค่ะ ว่าช่วยเรื่องนอนไม่หลับได้เป็นอย่างดี ชงง่ายๆค่ะ เพียงตักยาหอมครึ่งช้อนชา กับน้ำสุกอุ่นประมาณ ห้าสิบ ซีซี คนให้พอเข้ากัน แล้วยกดื่มได้เลยค่ะ ดื่มง่าย กลิ่นหอม รสสุขุม ไม่ขมเลยค่ะ รับประทานทุกครั้งที่รู้สึกมึนหรืออ่อนเพลียนะคะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยาหอมทิพโอสถได้ทาง เฟซบุ๊ก Rai Khun Pat ค่ะ